สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ4 Rider War นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำการเล่นพื้นฐานนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็เวลาสมมติว่าเราจะ fight นะครับ เราก็ กดตัว M เนาะเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ เพิ่มขึ้นมา ทีนี้เวลา เราไม่ใส่เสื้อผ้านะครับ เราจะถืออาวุธไม่ได้ นี่เห็นไหมอาวุธจะหายไปทันทีนะครับ แล้วก็จะไม่สามารถอ่านหนังสือได้ แล้วก็ไม่สามารถเก็บ AirDrop ได้นะครับ จะเป็นผลพ่วงต่อมานะครับ แล้วก็อันนี้เวลาเราแทงเพื่อนนะครับ หรือว่าเพื่อนตาย นี่เพื่อนกินทางง่ายเพื่อนตายหายาก เสร็จปุ๊บเราจะกดอุ้มศพนะครับ กดตัว Y เลยครับผม มันจะเป็นคีย์ลัดนะครับในการอุ้มนะครับ แล้วก็อุ้มได้เฉพาะบริษัทเดียวกันนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหม ไปแล้วก็จะมีเราเอาไว้เป็นแบบว่าฉกศพไว้ปุ๊บขึ้นมาเอาเพื่อนไปชุบ นะครับ แล้วก็ทีนี้จะมาแนะนำปาร์ตี้ฟาร์ม ก็คือกด F11 นะครับ ปึ๊บ ขึ้นมา สร้าง ชื่อเลย ส่วนปุ่มล็อกไม่ล็อกนะครับ คือถ้าเราไม่ได้ล็อกปาร์ตี้นะครับ คือจะคนอื่นจะสามารถ เข้ามาในปาร์ตี้ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดอนุญาตนะครับ ถ้าสมมติว่าเราล็อกไว้ก็คือเราต้องเป็นคนชวนเขาเท่านั้นนะครับ สมมติว่าใส่รายละเอียดปาร์ตี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่สามารถสร้างได้ โลโก้ไม่ต้องใส่หรือจะใส่ก็ได้ Max Number ก็คือจำนวนสมาชิกสูงสุดนะครับ ว่าเราจะให้เขา เราจะให้กลุ่มเราเนี่ยอยู่ได้กี่คน ก็ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ ยิ่งเยอะยิ่งฟาร์มได้เยอะ แล้วก็กด create ไป เสร็จปุ๊บ นี่ เรากดชวน เพื่อน ID อะไร สมมติเพื่อน ID 2 เรากดชวน 2 ปุ๊บ เห็นไหมเชิญหมายเลข2ละแล้วรอเขากด F11 มา แล้วก็กดตรง invite นะครับ พอเขาเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้ช่องแชทนี้ก็สามารถคุยกันได้นะครับ สมมติว่าเราอยู่คนละที่เนาะ นี่เขียนไปเลยสวัสดี วัยรุ่นไทยครับ นะ ก็คือยศมงกุฎก็คือจะเป็น leader เห็นไหมเขาจะตอบมาดีๆ ตอนนี้ก็คือ มาที่ฟาร์มละ เราเก็บปุ๊บ นี่เราได้3เขาก็ได้3มันจะแชร์ของฟาร์มกันนะครับเห็นไหมเขาได้1เราก็จะได้1ทีนี้ยิ่งมากันเยอะมันก็ยิ่งเก็บไวครับมันก็จะยิ่งเก็บได้กันได้ไวขึ้นไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องอยู่ บริษัทเดียวกันถึงจะมาฟาร์มได้ตอนมาฟาร์มเนี่ยก็คือถอดเสื้อฟาร์มได้เลยครับ อยู่คนบริษัทก็ได้นะครับ คือสมมติว่าแบบเราไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเงี้ยเราก็ไปถาม มีตี้ไหนว่างบ้างหรือว่าเราไปสมมุติว่าเรากด F11 ไปใช่ไหมแล้วเราก็ไปที่ Party List เสร็จปุ๊บเราเจอชื่อปาร์ตี้นี้เราก็เข้าปาร์ตี้เข้าไปปุ๊บ เราก็ ไปที่ My Party ปุ๊บแล้วก็ถามว่า สวัสดีครับ สวัสดี ครับพี่ๆฟาร์มกันที่ไหนล่ะครับ ผมไปด้วย นี่เห็นไหม เขาก็ถ้าสมมติว่าเขาใจดีเขาจะบอกเรามา แต่ถ้าเขาไม่โอเคกับเราเขาก็จะกดเตะเราไป สัญลักษณ์สีแดงนี่คือการเตะนะครับ ครับ ก็ระบบคร่าวๆนะครับที่แนะนำนะครับ ส่วนใครที่ ไม่รู้ว่าปุ่มอะไรเป็นอะไรบ้าง กดปุ่ม INS นะครับ อยู่ตรง เมนู Home ปึ๊บ อันนี้ชื่อวอลเป็นบางกดขอไข่ซ่อนรายชื่อวอลอ่ะ ทีนี้เราก็มาดูเลยครับว่ากดอะไรบ้างเนี่ย F1 โทรศัพท์ 2 กระเป๋า 3 ท่าทาง F5 ถอดเสื้อ F6 โชว์ชื่อบนหัว F7 ปรับเวลาปรับสภาพอากาศ F9 กดของกดท่าอุ้มนะครับ F10 เป็นถ่ายวิดีโอ F11 เป็นเมนูปาร์ตี้ กดตัว M เปลี่ยนชุดนะครับ กดตัว L เปิดหลังรถขอไข่ซ่อนเลขค่อนชื่อวอล กด delete scoreboard กด Z ปรับวงไม้นะครับ กด B ชี้นิ้ว กด X ยกมือ กด Ctrl ย่อนะครับ ทับ FPS ปึ๊บ มันก็จะมีว่าจะ boost FPS ไหม หรือ จะเป็นธรรมดา boost กับไม่ boost boost กับไม่ boost ก็จะมีความต่างกันนะครับ แล้วก็ ทีนี้เราไม่ใช้แล้วก็กดปุ่ม INS กลับไปที่เดิม ครับ ระบบคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ